กลับมาในคนจะรวยช่วยไม่ได้ครับผมแจ็คไรเดอร์พาคุณมาดูเรียกว่ารุ่นใหญ่นะครับของวงการนำเข้าผักผลไม้นะครับแล้วก็รวมถึงอาหารต่างๆนานานะครับมีประสบการณ์มานานกว่า 25 ปี และกุญแจความสำเร็จวันนี้เนี่ยนั่นหมายถึงถูกสั่งสมมาเป็นเวลาถึง 25 ปี เช่นกันเพราะฉะนั้นติดตามช่วงนี้ของเราให้ดีครับกับคนจะรวยช่วยไม่ได้ วันนี้ภูมิใจมากครับเรามีแขกรับเชิญที่ประสบการณ์นี่เรียกว่าช่ำชองในวงการนี้จริงๆนะฮะ 25 ปีที่นะฮะนำเข้ามานะครับจากทั่วทุกมุมโลกครับนะฮะมาให้คนไทยได้กินของดีนะฮะแล้วก็มีคุณภาพนะครับชนิดที่ว่าต่างชาติมาถึงเมืองไทยอุ้ยมีของแบบนี้กินในเมืองไทยด้วยเหรอนี่นะฮะต้องต้อนรับนะครับนะฮะเจ้าของแบรนด์เอกไทยโปรดักต์นั่นเองนะครับต้อนรับพี่ภูมินทร์และก็พี่สมเกียรติครับสวัสดีครั
คร
สวัสดี
ับสวัสดี
บ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะ คิดบอกว่าเราอยู่ในวงการนี้มากว่า 25 ปี แสดงว่าตอนที่พี่เริ่มเนี่ยก็ถือว่ายังไม่มีใครมาเป็นคู่แข่งอะไรเบียดเสียดยัดเยียดขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเมืองไทยเราเนี่ยนะครับสินค้าที่จะมาจากต่างประเทศเนี่ยก็แทบจะเรียกว่าไม่ค่อยมีผู้นำเข้าเท่าไหร่
ในสมัยก่อน
ในสมัยก่อน
ภาพของการ import นี่มัน
ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่ สินค้าที่จะมาจากต่างประเทศเนี่ย
อืม
มีจำนวนค่อนข้างจะน้อย
อืม
เผอิญผมเนี่ยเคยทำงานโรงแรมมาก่อนโรงแรม 5ดาว
อืม อืม
แล้วผมก็เห็นว่าทำไมในโรงแรม5ดาวมันถึงมีสินค้าแพงๆมีเนื้อนอกมีผักต่างประเทศผลไม้ต่างประเทศ
ทั้งที่คนเดินตลาดออกไปข้างนอกเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยเพราะว่ามันจะหากินยังไงล่ะมันสมัยก่อนการ
ใช่
import มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ ครับมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมคิดว่าถ้าผมอยากจะมีอาชีพหนึ่งเนี่ยผมอยากจะเป็นคนที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นพวกประเภทของกินแล้วเอามา supply ให้กับโรงแรม5ดาว
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเริ่มทำธุรกิจนี้
ใช่ครับ
นะฮะโดยการเป็นซัพพลายเออร์ให้กับโรงแรม5ดาวในประเทศไทยตอนนั้น
ครับผม
นะครับนำเข้าอะไรบ้างเริ่มแรกพี่
เริ่มเดิมทีเดียวแล้วผมก็นำเข้าพวกผักก่อนผักผลไม้
อ๋อ
เพราะว่าในเมืองไทยก็ผักผลไม้เราก็มีหลากหลายนะครับแต่ผมคิดว่าเอ๊ะ แต่เราไม่มีเชอร์รี่ผมเห็นเชอร์รี่ในโรงแรมผมเห็นส้มซันคิสในโรงแรมผมเห็นแอปเปิลอยู่ในโรงแรม
ซึ่งสมัยนั้นไม่ได้ปลูกในเมืองไทยแน่ๆ
เมืองไทยไม่มีครับ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเราต้องคิดเอาของประเภทนี้เข้ามาก่อน
อืม อืม
พอเอาเข้ามาเนี่ยแล้วเราจะไปขายให้ใคร
อืม
จุดประสงค์แรกผมก็เคยวิ่งเข้าไปขายโรงแรม5ดาวก่อน
อืม
ต้อง5ดาวนะครับถ้าเกิดไม่ถึง5ดาวเนี่ยเขาก็ไม่ใช้
อืม เขาก็ไม่ใช้ เพราะต้นทุนก็ไม่ได
ใช่ไหมครับ ครั้บผม
นะฮะ
ครับผมก็เลยเริ่มเอาของเนี่ยมานำเสนอให้กับโรงแรม
อืมอืม
โรงแรมก็มีลูกค้าต่างประเทศอยู่แล้วมันก็เหมาะกับการที่เขาจะ
อืม อืม เขาจะคุ้นเคยด้วย
คุ้นเคยและเชฟตามโรงแรมเขาก็ต้องการสินค้าประเภทนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าวัตถุดิบเขาก็ต้องคุ้นเคยด้วยเพราะเขาก็เป็นเชฟแบบมาจากต่างประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะตรงนี้เรียกว่าแก้ไขถูกจุดเคลียร์ถูกจุดเลย
แล้วก็ทำให้เชฟเนี่ยเขารู้สึกว่าประเทศเราเนี่ย ก็มีสินค้าตามที่เขาอยากจะเอามาใช้เอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าต่างประเทศอยู่แล้ว
แต่ตอนนั้นเป็นเอกไทยหรือยังฮะ
ก็เริ่มเป็นเอกไทยนะฮะเราก็ใช้ชื่อเอกไทยอยู่แล้วครับ
พี่ไปเอาชื่อเอกไทยมาจากไหนแรงบันดาลใจทำไมถึงเลือกเอกไทยมาเป็นชื่อแบรนด์
ง่ายเลยครับ เอกแปลว่าหนึ่งไทยก็คือไทยแลนด์
ไทย ไทยแลนด์
เราก็เลยมองว่าเราเป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่นำสินค้าประเภทนี้เข้ามา ในประเทศไทย
พี่แต่สมัยก่อนนะก็จะทำอะไรอิมหง import แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับมันก็มีเรื่องของกำแพงภาษี
เออ
นะครับเผอิญผมเนี่ยก็ศึกษามา
อืม
แล้วผมก็เคยผ่านงานชิปปิ้งมา
อืม
มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถนำเข้ามาเคลียร์สินค้าเองแล้วก็ supply ให้กับโรงแรมได้เลยครับ
อืม อืมนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับ
ครับ
25 ปีเดินทางผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะ
ครับ
มันมีช่วงจังหวะที่สะดุดบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สะสมกันมาแต่วันนี้เอกไทยมาแนะนำตัวในบ่ายนี้มีคำตอบเนี่ยในฐานะของคนที่สามารถที่จะต่อยอดนะครับวันนี้เองเนี่ยมีกระเช้าผัก
ครับ
กระเช้าผลไม้
ครับ
นะฮะแล้วก็ของนำเข้าจากเมืองนอกเนี่ยจัดเป็นเซ็ตกระเช้าแล้วหน้าตาดีเอางี้ผมจะเจาะตรงนี้ฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตรงนี้นะฮะที่คุณเห็นกระเช้าอยู่เนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นของจริงของสดหมดเลย
ครับผม
ยกเว้นตัวกระเช้าอย่างเดียว
ที่ทานไม่ได้ใช้งานไม่ได้
ที่ทานไม่ได้ที่เหลือเนี่ยนะฮะเป็นของสดของจริงหมดเลยนะครับผักผลไม้สดสด
ครับผม ครับ
ดอกไม้ที่ใช้จัดก็ของสด
ของจริงหมดครับไม่มีของปลอมครับ
ต้นไม้
ต้นไม้ด้วยนี้จริงหมด
เอาไปปลูกต่อได้เลยนะครับ
ใช่
โอ้นี่พี่เล่าถึงแนวคิดตรงนี้ให้หน่อยว่าทำไมในกระเช้าของเอกไทยโปรดักต์เนี่ยจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ที่มันสดอยู่ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวผมขอเชิญคุณสมเกียรติอธิบาย
อันนี้
อัน
เลย
ผมจะเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
นี้นะครับ มีลูกค้าของเราเนี่ยต้องการ
อืม
กระเช้า
อืม
เยี่ยม คนนู้นคนนี้คนนั้น
อืม
เขาอยากได้สินค้าในกระเช้าเนี่ยที่แบบ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอม
อืม
ผลไม้ปลอมอะไร
อืมอืม
สามารถที่จะไปต่อยอดคือเอาไปปลูกได้อย่างต้นไม้อย่างเงี้ย
คือ ยกออกจากตะกร้าทุกอันเนี่ยเอาไปสามารถต่อยอดได้หมด
เนี่ยเกิดประโยชน์ได้หมด เกิดประโยชน์ได้ทั้งหมด
โอ้โอ้โอ้
ไม่ต้องไปเสียทิ้งขว้างหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
โอ้
นะมันก็เป็นเริ่มต้นที่มาของพวกต้นไม้สด
อืม
นะฮะที่เราเอามาเสริมแต่งในกระเช้า
นะ ซึ่งเอาจริงๆครับยังไม่เคยเห็น
นะฮะ
ผมตัวผมเองนะคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นที่ไหนแต่ผมไม่เคยเห็น
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากๆนะฮะและที่สำคัญวันนี้คุยเรื่องแรงบันดาลใจธุรกิจเนี่ยวันนี้ผมถือว่าเอกไทยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ชัดเจนในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายของตัวเอง แน่นอนต้องเป็นคนที่พอจะมีกำลังทรัพย์หน่อยเพราะว่าเราเป็นผลไม้นำเข้าเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นพรีเมียมด้วยมันไม่ใช่แค่นำเข้าอย่างเดียวนำเข้าไม่พรีเมียมก็มี
ครับ ครับ
แต่เราเป็นพรีเมียมด้วย
ครับ
นะฮะพี่ครับการที่เรามีลูกค้าในกลุ่มตลาดบนแบบนี้เนี่ยนะฮะเราต้องดูแลเราต้องแตกต่างเราต้องพิเศษยังไงบ้างพี่การที่เราจะได้ใจลูกค้ากลุ่มนี้
คืออันดับแรกเลยนะครับผมมองว่าสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับ เราต้องมองถึงคุณภาพ
อืม
มาก่อน
อืม
และความปลอดภัยด้วย
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนไทยเรานะครับณตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้สัมผัส
อืม
การบริโภคอาหารในโรงแรม 5 ดาวกันเยอะ
อืม
ผมก็เลยเชื่อว่าสินค้าที่เรานำเข้าเนี่ยก็จะเป็นที่ไม่แปลกจนเกินไปนัก
อ๋อ
เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ต้องการอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
ถ้าเป็นย้อนอดีตไปเมื่อประมาณ 20-30 ปีก่อนเนี่ยผมคิดว่าสินค้าที่ยังแปลกเกินไปเนี่ยเขาไม่รู้ไงครับว่าเอาไปทำยังไงไปปรุงยังไงใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยเริ่มเข้าใจแล้วรู้
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพราะจากประสบการณ์ที่เขาไปโรงแรม 5 ดาวเนี่ย
ครับ
เขาเคยได้ลองทานได้ชิมได้อะไรกันแล้ว
อืม
ก็สามารถกลับมาทำต่อยอดเองทำเองที่บ้านต่อกันได้
อืม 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 อืม
เลยเป็นเหตุของการที่เราเนี่ยนำสินค้าพวกนี้มาแล้วก็จัดจำหน่ายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ชั้นนำในบ้านเรานะครับ
โอ้นี่การันตีด้วยนะฮะว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับจะไปเจอแบรนด์ของเอกไทยได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไหนบ้าง
ครับ ในกลุ่มของ The Mall นะฮะ
อืม
ม
ไม่ว่าจะเป็นที่
ี
Emporium Emquartier หรือ
อืม
Paragon
อืม
แล้วก็ใน The Mall ต่างๆ
ทุกสาขาที่
อืม
ทุกสาขาที่อยู่ในกรุงเทพครับผม
อยู่ในกรุงเทพ
นะฮะอ่ะวันนี้จุดเด่นที่ผมยกขึ้นมาตรงนี้นะครับก็คือการจัดกระเช้า ผักผลไม้ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมนะครับเอาตรงนี้สั่งได้แต่ผมถามเป็นไกด์ก่อนเลยอ่ะสมมุติว่าผมอยากได้ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ ถ้าอย่างเซ็ตที่อยู่หน้าผมเนี่ยผมอยากได้จะสั่งไปเนี่ยราคาสักเท่าไหร่ไงพี่สมเกียรติ
ถ้าเป็นกระเช้าผักอย่างนี้นะฮะ
กระเช้าผักตัวนี้
ประมาณนี้ก็ไม่เกิน1,500 บาท
ไม่เกินแค่ 1,500 บาทนะฮะ
1,500 บาทเองครับ
แต่คือโอ้โหทุกคนครับผมจะบอกว่าสวยงามแล้วก็อย่างที่บอกนะนี่ต้นไม้สดนี่ต้นไม้จริงต้นไม้จริงทุกอย่างเลย
ต้นไม้จริง ครับผม
1,500 บาทผมว่าเนี้ยให้ผู้ใหญ่คนไหนก็ประทับใจ
ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่อะไรไหมหนึ่งคือเขาต้องกินของคุณภาพเนาะ
ครับ
เขาได้กินของคุณภาพนี้ประทับใจอย่างแรกแล้วแต่ประทับใจอย่างสองคือผู้ใหญ่อะชอบปลูกต้นไม้
ใช่ครับใช่ฮะ
ไม่ได้ไปอะต้นไม้ไปปลูกตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กได้อีก
<laughs> ครับผม
นี่คือตรงคือเรียกว่าตรงเลยอ่ะตรงใจเลยนะฮะ เท่ากันไหมฮะอันนี้น่าจะ
อันนี้จะมีผลไม้ขึ้นมานี่เป็นผักผลไม้รวมกันนะฮะอันนี้ก็ตกอยู่ประมาณสัก
อัพขึ้นมาหน่อย
2,000 2,500 นะฮะ
นะฮะซึ่งโดยปกติเราไปจัดกระเช้าเนี่ยนะครับจัดมารวมๆแน่นๆเนี่ยก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วแต่อันนี้สวยด้วยแล้วก็ประทับใจแน่นอนนะคุณได้ไปนะครับ
แค่นี้ฮะ ใช่ครับ ครับผม ครับ ถูกต้องครับ
โหอันนี้คือช่วงที่เป็นเทศกาลอะไรก็จัดกันโอ้โห
โอ้สนุกเลยฮะ
โอ้โห
ไม่ทันเลยฮะ
นะฮะอ่ะโอเคนอกจากเอกไทยจะมีพวกกระเช้านะครับที่จัดมาสวยงามแบบนี้แล้วมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่อยู่ในเครือของเอกไทยเหมือนกัน
ครับเราก็มีพวกชีสจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจากฝรั่งเศส อิตาลีสวิสนะฮะแล้วก็ อสเตรเลียโซนยุโรป
โรงแรม5 ดาวนี่ใช้อยู่แล้ว
อันนี้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตในระดับแบบพรีเมียม
พรีเมียม
นะฮะเรามีร้านของเราเลยที่เปิดอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
นะครับที่มีพวกชีสแล้วก็มีพวก cold cut
โฟกัส
ครับ cold cut ก็คือไม่ว่าจะเป็น
อืม
Parma ham ซาลามี่หรืออาจจะเป็น
อืม
dry air beef
อืม
แล้วก็เป็นชีสต่างๆนะฮะ
ซึ่งอันนี้นำเข้าหมดนะ
นำเข้าหมดครับ
นำเข้า
โอ้โหนะฮะพี่ครับในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีกว่าๆโควิดเนี่ยเอกไทยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับเรื่องโควิด
คือ ตอนช่วงที่ห้างปิดนะครับมันก็มีปัญหาตรงที่ว่า
อืม นั่นสิ
ลูกค้าก็มาช็อปไม่ได้แต่เผอิญเป็นโอกาสเหมือนกันทำให้การ
อ๋อนั่นน่ะสิ อืม
Delivery เนี่ย
อืม
คนไทยเริ่มรู้จัก
อืม
มาตอนนี้ก็
เอกไทย
กลายเป็นโอกาสเลยครับว่าทุกคนก็อยากจะสั่ง ให้เราไปส่ง
อืม
เราระบบโลจิสติกเราก็ดีขึ้นพัฒนาขึ้นรวดเร็วขึ้น
ดีขึ้น อืม อืม
อยากได้อะไรนะครับบางท่านก็ไม่อยากจะออกมาละเพราะว่าอยากจะให้มาส่งถึงบ้าน
ครับ อ๋อตอนนี้คือเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว
เราก็ได้เลยครับ ได้เริ่มชินแล้วฮะ
เออเริ่มชินแล้ว
ครับผมเดี๋ยวนี้ไปไปมาๆเนี่ยให้ส่งถึงบ้าน
นะฮะ
Delivery ถึงที่ทำงานเนี่ย รวดเร็วแล้วก็บริการเรา
โห ซึ่งผมว่าเหมาะกับเอกไทยโปรดักต์มากๆเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของพี่เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีกำลังทรัพย์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะเขาก็ไม่อยากเอาตัวออกมาเสี่ยงนู่นนี่นั่นโน่นแล้ววันนี้คือกินจนเป็นแฟนคลับรู้อยู่แล้วว่าอยากได้อันไหนอ่ะอันไหนอร่อยอ่ะแล้วก็สั่งกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับผม
นะฮะวันนี้ก็สั่ง Delivery ส่งถึงบ้านด้วย
ใช่ครับส่ง
ส่งเลยฮะ
โอ้จะสั่งก็ช่องทางไหนล่ะครับในการติดต่อกับทาง
ถึงบ้านครับ
เข้าในเพจเอกไทยได้เลยครับ
เอกไทย
EKTHAI นะครับ
อ๋อแฟนเพจของเรา
ครับผม
นะมีแอดมินคอยตอบให้
ใช่ครับจะมีแอดมินคอยตอบ
นะฮะแล้วก็มีอัปเดต product ใหม่ๆด้วยเนาะ
ใช่ฮะลูกค้าจะสอบถามเข้ามาอย่างผลิตภัณฑ์ออนไลน์เนี่ย
โอ้โหอยู่ในนั้น
ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเนี่ย
ตอนนี้พี่ส่งออนไลน์ได้หมดยังฮะส่ง Delivery ได้หมดเลย
ครับเราทำมาตั้งแต่ช่วงโควิดได้2 ปีแล้วฮะ แล้วลูกค้าก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี
นะฮะแสดงว่าทิศทางแนวโน้มหลังจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรอีกเนี่ยวันนี้ตลาดในเรื่องของ
ฮะ
Delivery ก็เรียกว่าตอบโจทย์
เป็นปัจจัยแล้วสำหรับลูกค้าแล้ว
โอ้โห
สะดวกนะครับตอนนี้ลูกค้าก็นิยม
โอ้ วันนี้อาจถ้าเทียบสัดส่วน
ทางนี้ครับ
100% อย่างเงี้ย ระหว่าง Delivery กับซื้อหน้าร้านเนี่ยวันนี้คือขนาดไหนไงของเอกไทย
ณตอนนี้ฮะเดลิเวอรี่เราเนี่ยเติบโตมาได้ประมาณสักตีว่า60กับ40แล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้โหแสดงว่ามาขี่ๆกันแล้วนะ
ฮะ
นะฮะน่าสำคัญมากๆนะครับก็เรียกว่า ใครที่กำลังมองหาอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่สำคัญนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะฮะคงจะต้องถามในฐานะผู้มีประสบการณ์กว่า 25 ปี ว่าการจะทำธุรกิจหนึ่งนะฮะเป็นธุรกิจสินค้าพรีเมียม จับลูกค้าตลาดบนนะครับ
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จนั้นไปอยู่ในหน้าร้านที่ถือว่าเป็น top ของประเทศไทยแล้วนะฮะกุญแจความสำเร็จที่ไขประตูให้เอกไทยก้าวมาถึงการเป็นผู้นำตรงนี้เนี่ยกุญแจความสำเร็จคืออะไรครับ
เราต้องมีความจริงใจ
นี่
นะครับแล้วมีความซื่อสัตย์นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าที่เราขายเนี่ยนะครับอะไรที่มันไม่ดีคุณภาพไม่ได้เนี่ยอย่าฝืน
คุณภาพ
อย่าฝืนนะครับว่าอุ้ยเสียดาย อย่าฝืนครับไม่ขาย ตัดทิ้งไปเลย
อืม
เราต้องรักษาลูกค้า
อืม
ลูกค้าเท่านั้นแหละครับที่เขาจะอยู่กับเรา
อืม
ด้วยสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ
อืม
และที่สำคัญที่สุดนะครับ ราคาเราต้อง reasonable ต้องค้าขายกันนานๆ
อืม อื
นะครับ ผมเชื่อว่าต่อให้ลูกค้าจะมีฐานะดีขนาดไหนก็ตาม
ม
ราคาสินค้าเหล่านี้เนี่ยครับต้องทำให้เขารู้สึกอย่างหนึ่งว่า ไม่เห็นจะต้องไปหิ้วไปจากเมืองนอกเลย
อ๋อ
เมืองไทยเองก็มี
อ๋อ
ดีมีคุณภาพดีกว่าเมืองนอกด้วยซ้ำบางทีนะฮะเพราะเราก็คัดสรรมาแล้วเราเนี่ยมีแรงงาน
อ๋อ อ๋อ อืม
มากกว่าเมืองนอก
อืม
เด็กที่เรามีอยู่เขาก็จะดูแลคุณภาพ ได้ดีกว่า
อืมอืม
นะครับผมว่าเรื่องความซื่อสัตย์และความจริงใจต่อลูกค้านี่สำคัญฮะ
อืมโดยเฉพาะเรื่องของกินนะพี่เนาะ
ใช่ครับฮะ
โอ้โหลิ้นแตะไปถ้าไม่ใช่นี่
ต้องปลอด ต้องปลอดภัย
โอ้โหนะฮะคือมันไม่ใช่แค่เสียแต่คนที่เป็นลูกค้าณเวลานั้นเขาบอกต่อก็เสร็จเลยเพราะว่า
ใช่ ครับ
โอ้คนในวงนะฮะสังคมที่กินอะไรแบบนี้เนี่ยเขาถึงกันตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะแล้วโดยเฉพาะตอนนี้ผู้บริโภคของเราก็เก่งด้วยนะฮะกลัวที่สุดเลยก็คือรีวิว <laughs> นะแต่เวลาที่เจออะไรประทับใจดีๆอย่าลืมเนี่ยรีวิวบ้าง
ครับผม
นะฮะเรียกว่าให้กำลังใจคนทำธุรกิจบ้างอย่างเงี้ยมีความตั้งใจเป็นอย่างดีแล้วจากประสบการณ์
ขอบคุณครับ
25 ปีสอนเลยว่ายังไงก็ต้องเรียกว่าซื่อสัตย์นะฮะราคาต้องสมเหตุสมผล
ครับผม
นะฮะทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อไปเขาต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มนี่หว่าเราไม่ต้องไปกินถึงเมืองนอกเฮ้ยเราไม่ต้องหิ้วกลับมาให้มันหนัก
ใช่ครับ
นะฮะนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็วันนี้เนี่ยคัดสรรของดีๆมาให้ตรงนี้เลย
ครับผม
นะใครสนใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ของเอกไทยก็ search ง่ายๆหรือว่า LINE หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอนี้
ครับ
นะครับสามารถโทรสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ
ครับผม
นะฮะใครอยากได้กระเช้าแบบไหนเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางนะครับแล้วก็มาแน่นๆแบบผลไม้อย่างนี้นะฮะก็มีให้เลือกกัน
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ครับ ช่วงเทศกาลเราก็มีนะฮะ เทศกาลตรุษจีนปีใหม่อะไรเราก็จัดให้
ก็มีจัดเซตให้เหมาะกับแต่ละเทศกาลด้วย
มี ได้หมดเลยฮะชุดไหว้ยังมีเลยฮะ
ครับ
โอ้โห ก็เรียกว่าทำหมดแล้วนะพี่นะตอนนี้นะ
<laughs> ทั้งหมดครับที่
ครับ
โอ้โหนะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับทั้งสองท่านนะครับที่ร่วมพูดคุยกันในรายการแล้วก็ไขความลับของความสำเร็จนะฮะของการทำธุรกิจนำเข้านะครับของกินระดับพรีเมียมในประเทศไทยของเรานะครับขอบคุณพี่ภูมินทร์แล้วก็พี่สมเกียรตินะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่แหละครับเอกไทยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ประกอบธุรกิจนะครับที่ตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆให้กับผู้บริโภคแบบนี้ด้วยนะครับแล้วแจ็คไรเดอร์ไม่ไปไหนนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับบ่ายนี้มีคำตอบยังมีเรื่องดีๆมาฝากปิดท้ายสักครู่เดียวครับ